สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
คนไทยสองรายที่มีรายชื่อเป็นตัวประกัน ที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวได้เสียชีวิตแล้ว คือนายสนธยาอัครศรีและนายสุทธิศักดิ์รินท
กระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟว่าคณะกรรมการด้านการประเมินสถานภาพตัวประกันของรัฐบาลอิสราเอลได้พิจารณาหลักฐานแวดล้อมที่เชื่อได้และแจ้งว่าตัวประกันคนไทยสองรายจากจำนวนที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวแปดรายได้เสียชีวิตแล้วประกอบด้วยนายสนธยาอัครศรีและนายสุทธิศักดิ์ลินลัดโดยคาดว่าเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงต้นของเหตุการณ์เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต โดยสถานเอกอัครราชทูตและกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศได้ติดต่อครอบครัวทั้งสองแล้ว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะประสานงานในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป รัฐบาลไทยขอย้ำการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดโดยเร็วที่สุด รวมถึงตัวประกันคนไทยอีกหกคนให้กลับคืนสู่มาตุภูมิโดยปลอดภัย รวมถึงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความพยายามอย่างสูงสุดเพื่อบรรลุการเจรจาและนำไปสู่การแก้ไขวิกฤตด้านมนุษยธรรมในกาซาโดยทันที
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ผมมีความเสียใจอย่างยิ่ง ที่จะนำเรียนทุกท่านให้ทราบว่ากระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟว่าคณะกรรมการด้านการประเมินสถานภาพตัวประกันของรัฐบาลอิสราเอลได้พิจารณาหลักฐานแวดล้อมที่เชื่อถือได้ และแจ้งว่าคนไทยสองรายที่มีรายชื่อเป็นตัวประกันที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวได้เสียชีวิตแล้ว คือนายสนธยาอัครศรีและนายสุทธิศักดิ์รินทลักษณ์โดยคาดว่าเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงต้นของเหตุการณ์เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต โดยสถานเอกอัครราชทูตได้ติดต่อครอบครัวทั้งสองแล้ว และจะดำเนินการตามกระบวนการต่างๆรวมทั้งในเรื่องสิทธิประโยชน์สำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตต่อไป โดยหน่วยงานต่างๆของไทยจะประสานงานในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วย รัฐบาลไทยขอย้ำการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันที่เหลือโดยเร็วที่สุด รวมถึงตัวประกันคนไทยอีกหกคนให้กลับคืนสู่มาตุภูมิโดยปลอดภัย รวมทั้งเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความพยายามอย่างสูงสุดเพื่อบรรลุการเจรจา และนำไปสู่การแก้ไขวิกฤตด้านมนุษยธรรมในกาซาโดยทันที
ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้แสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของตัวประกันชาวไทยทั้งสองคนที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกุมไว้ในฉนวนกาซา นายกพร้อมให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ พร้อมย้ำว่ารัฐบาลจะเดินหน้าดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวประกันชาวไทยที่เหลืออีก แปด คนได้รับการปล่อยตัวโดยเร็วที่สุด